ตังครับทำอะไรอยู่ครับ
มัดผักค่ะ
ทำ
นัดผัก
ทำผักเหรอครับ
ช่วยย่าค่ะ
อ๋อช่วยย่าทำผักไปขายนะ
นี่นี่ดูนี่ถ่ายนี่ด้วยนี่ดูนี่
เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
วะ
นี่ นี่
หาเงินซื้อกับข้าวนะครับนี่เขาเรียกผักอะไรครับ
ผักชาพูค่ะ
ชา ผัดชาบูค่ะ
ชะพู
ชะพูค่ะกินกับเมี่ยงนะคะ
ชาบู ชาบูค่ะ
กินกับเมี่ยงค่ะ
ชะพูครับ เอาไปทำเมี่ยงอ่ะ
กินกับเมี่ยงค่ะ
กินกับเมี่ยงค่ะ
มีตังรู้จักเมี่ยงไหม
ไม่รู้จัก
เนี่ยเข้าใบกินกับเมี่ยง เออมัดเข้าเออมัดสวยๆนั่นนะเออเรียง
เก่งจังเลยคนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ทำผักช่วยย่า เนี่ย
หัดทำงานแต่ตัวเล็กตัวน้อยเลยนะ
ต้องทำเราตนพึ่งตนค่ะ
นี่หาให้พ่อแม่กินได้ยังเนี่ย ได้ไหมลูก
บอก
ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้ไหม
ได้